สวัสดีค่ะ ตอนต่อไปของเราในวันนี้นะคะ จะเริ่มเป็นเรื่องยากขึ้นแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เรามาพบกันในบทเรียนตอนที่ชื่อว่า การหารที่ตัวตั้งไม่เกินสี่หลัก ตัวหารมีสองหลักนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในการหารยาวนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์การหารที่ว่า สามพันแปดร้อยห้าสิบ หารด้วย ยี่สิบห้า นะคะ อาจจะมีความหมายสองความหมายด้วยกันค่ะความหมายแรกหมายความว่ามีของอยู่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ ชิ้น อยากจะแบ่งออกเป็น ยี่สิบห้า กองนะคะ กองละเท่าๆกัน แต่ละกองจะมีสมาชิกอยู่เท่าไหร่นะคะ ในที่นี้ ยี่สิบห้า จะมีความหมายเป็นจำนวนกลุ่มนะคะ สามพันแปดร้อยห้าสิบ หารด้วย ยี่สิบห้า ถ้า ยี่สิบห้า เป็นจำนวนกลุ่ม จะหมายความว่ามีของอยู่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ ชิ้น แบ่งเป็น ยี่สิบห้า กองเท่าๆกันค่ะ แต่ถ้า สามพันแปดร้อยห้าสิบ หารด้วย ยี่สิบห้า เมื่อ ยี่สิบห้า หมายถึงสมาชิกในกลุ่ม หมายความว่ามีของอยู่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ ชิ้น แบ่งออกเป็นกองละ ยี่สิบห้า ชิ้น จะได้ทั้งหมดกี่กองนักเรียนต้องทำความเข้าใจกับความหมายและตัวเลขนะคะ สามพันแปดร้อยห้าสิบ หารด้วย ยี่สิบห้า เขียน สามพันแปดร้อยห้าสิบ ในเครื่องหมายหารยาว เขียน ยี่สิบห้า ไว้ด้านนอกนะคะ สาม ที่อยู่ในหลักพัน จะแบ่งออกเป็น ยี่สิบห้า กอง แบ่งไม่ได้นะคะ จึงต้องกระจายค่า สาม ในหลักพัน เป็นหลักร้อย ได้ สามสิบ ร้อยเมื่อนำไปรวมกับ แปด ที่อยู่ในหลักร้อยจึงเป็น สามสิบแปด ร้อย มีอยู่ สามสิบแปด ร้อย แบ่งออกเป็น ยี่สิบห้า กองได้ ได้กองละ หนึ่งร้อย นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กอง ใช้ไป ยี่สิบห้า ร้อย มีอยู่ สามสิบแปด ร้อย ใช้ไป ยี่สิบห้า ร้อย จึงเหลือ สิบสาม ร้อย สิบสาม ร้อย กระจายค่าไปรวมกับ ห้า ที่อยู่ในหลักสิบ ได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า สิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า จะแบ่งออกเป็น ยี่สิบห้า กอง แบ่งได้ ห้า สิบ แต่ละกองจะมีอยู่ ห้า ในหลักสิบนะคะ ห้า สิบ ยี่สิบห้ากอง ใช้ไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ใช้ไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จึงเหลือ สิบ สิบ ในหลักสิบนะคะ เราจึงต้องกระจายค่า สิบ สิบ นี้ไปรวมกับหลักหน่วย ในหลักหน่วยเป็นศูนย์ เมื่อกระจายค่าไปยังหลักหน่วย จึงมีค่า หนึ่งร้อย หน่วย หนึ่งร้อย อยากจะแบ่งออกเป็น ยี่สิบห้า กอง จึงแบ่งได้กองละ สี่ หน่วย กองละ สี่ หน่วย ยี่สิบห้า กอง จึงใช้ไป หนึ่งร้อย มีอยู่ หนึ่งร้อย ใช้ไป หนึ่งร้อย จึงหมดพอดีนะคะ เราสามารถตรวจสอบคำตอบได้ดังนี้ค่ะ นำ ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นตัวหาร คูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นผลหาร จะได้เท่ากับตัวตั้งพอดีคือ สามพันแปดร้อยห้าสิบ แสดงว่าการหาผลหารของเรานั้น ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสอง หารด้วย สี่สิบสอง ก็มีสองความหมายเช่นเดียวกันนะคะ หมายความว่ามีของอยู่ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสอง ชิ้น อยากจะแบ่งออกเป็น สี่สิบสอง กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน อยากทราบว่าแต่ละกลุ่มจะมีของกี่ชิ้น อันนี้หนึ่งความหมายนะคะ อีกหนึ่งความหมายค่ะ มีของอยู่ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสอง ชิ้น แบ่งออกเป็นกองค่ะ แต่ละกองอยากให้มีของ สี่สิบสอง ชิ้นเท่าๆกัน จะแบ่งได้ทั้งหมดกี่กอง อันนี้ก็เป็นอีกความหมายหนึ่งนะคะ ต่อไปเราลองมาดูนะคะว่าเราจะสามารถหาผลหารจากโจทย์ข้อนี้ด้วยการหารยาวได้ยังไงค่ะ เขียน เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสอง ในเครื่องหมายหารยาว และเขียน สี่สิบสอง ซึ่งเป็นตัวหารไว้ด้านนอกนะคะ เจ็ด ที่อยู่ในหลักพัน อยากจะแบ่งออกเป็น สี่สิบสอง กลุ่ม แบ่งไม่ได้นะคะ จึงต้องกระจายค่าไปรวมกับ ห้า ที่อยู่ในหลักร้อย เป็น เจ็ดสิบห้าร้อย เจ็ดสิบห้า อยากจะแบ่งออกเป็น สี่สิบสอง กลุ่ม แบ่งได้แล้วนะคะ ได้กลุ่มละ หนึ่งร้อย ค่ะ กลุ่มละ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กลุ่ม จึงใช้ไป สี่สิบสอง เจ็ดสิบห้า ใช้ไป สี่สิบสอง จึงเหลือ สามสิบสาม ในหลักร้อยค่ะ สามสิบสาม ในหลักร้อย กระจายค่าไปรวมกับหลักสิบ ได้ สามร้อยสามสิบ รวมกับอีก หก ที่มีอยู่แล้วในหลักสิบ จึงเป็น ส สามร้อยสามสิบหก ในหลักสิบนะคะ สามร้อยสามสิบหก ในหลักสิบ อยากจะแบ่งออกเป็น สี่สิบสอง กอง แบ่งได้นะคะ แบ่งได้เป็นกองละ แปดสิบ ค่ะ สี่สิบสอง กอง กองละ แปด ในหลักสิบ ใช้ไป สามร้อยสามสิบหก ค่ะ มีอยู่ สามร้อยสามสิบหก สิบ ใช้ไป สามร้อยสามสิบหก สิบ จึงหมดพอดีนะคะ แต่การหารยังไม่สิ้นสุดค่ะ เรายังต้องพิจารณาที่หลักหน่วยอีกนะคะ ในหลักหน่วยมีอยู่ สอง หน่วย สอง หน่วย จะแบ่งออกเป็น สี่สิบสอง กอง แบ่งได้ไหมคะ แบ่งไม่ได้ แบ่งไม่ได้หรือแบ่งกองละ ศูนย์ นั่นเองค่ะ จึงต้องใส่ศูนย์ไว้ที่หลักหน่วยนะคะ กองละ ศูนย์ สี่สิบสอง กอง จึงไม่ได้ใช้เลยหรือมีค่าเป็นศูนย์นั่นเองค่ะ มีอยู่ สอง ใช้ไป ศูนย์ จึงเหลือ สอง เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสอง หารด้วย สี่สิบสอง จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เหลือเศษ สอง เราสามารถตรวจสอบคำตอบข้อนี้ได้โดย นำ สี่สิบสอง คูณกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกด้วย สอง หรือนำตัวหารคูณกับผลหาร บวกด้วยเศษนั่นเองค่ะ คำตอบที่ได้คือ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสอง เท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเท่ากับตัวตั้งพอดี แสดงว่าการคิดหาผลหารของเรานั้นถูกต้อง เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสอง หารด้วย สี่สิบสอง จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เศษ สอง นะคะ เราไปดูตัวอย่างกันอีกข้อหนึ่งค่ะ สี่พัน หารด้วย สามสิบเจ็ด เท่ากับจำนวนใด ข้อนี้นะคะก็สามารถมีความหมายได้สองความหมายเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเรามองว่า สามสิบเจ็ด นั้นเป็นจำนวนกลุ่มนะคะ จะได้ว่ามีของอยู่ สี่พัน ชิ้น แบ่งออกเป็น สามสิบเจ็ด กอง จะได้กองละกี่ชิ้น แต่ถ้าเรามองว่า สามสิบเจ็ด เป็นจำนวนสมาชิกในกลุ่มนะคะ จะได้ว่าเรามีของอยู่ สี่พัน ชิ้นค่ะ แบ่งออกเป็นกองหรือใส่ถุงถุงละ สามสิบเจ็ด ชิ้น จะได้กี่ถุง แล้วแต่นะคะว่าสถานการณ์นั้นตัวหารจะเป็นจำนวนกลุ่ม หรือเป็นจำนวนสมาชิกในกลุ่มค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการหารด้วยการหารยาวกันนะคะ เราเขียนตัวตั้งคือ สี่พัน ไว้ในเครื่องหมายหาร แล้วเขียน สามสิบเจ็ด ซึ่งเป็นตัวหารไว้ด้านหน้านะคะ สี่ ในหลักพันจะแบ่งออกเป็น สามสิบเจ็ด กองนั้นแบ่งไม่ได้ค่ะ จึงต้อง กระจายค่า สี่ ในหลักพันออกเป็นหลักร้อย จึงได้ว่า สี่สิบ ในหลักร้อยนะคะ มีอยู่ สี่สิบ อยากจะแบ่งเป็น สามสิบเจ็ด กลุ่ม แบ่งได้แล้วค่ะ ได้กลุ่มละ หนึ่งร้อย นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กลุ่มจึงเป็น สามสิบเจ็ด ในหลักร้อยนะคะ มีอยู่ สี่สิบ ใช้ไป สามสิบเจ็ด จึงเหลืออยู่ สาม ในหลักร้อยค่ะ ต่อมานักเรียนอย่าเพิ่งคิดว่าการหารสิ้นสุดนะคะ ถึงแม้ว่าตัวตั้งจะเหลือเพียงเลขศูนย์ก็ตามค่ะ ต่อมาเราต้องไปพิจารณาในหลักสิบกันต่อค่ะ ในหลักสิบนั้นเป็นเลขศูนย์ เมื่อเรากระจายค่า สาม ที่เหลือในหลักร้อย ไปรวมกับศูนย์ที่อยู่ในหลักสิบ จึงเป็น สามสิบ ในหลักสิบนะคะ มีอยู่ สามสิบ ในหลักสิบ จะแบ่งออกเป็น สามสิบเจ็ด กลุ่มนั้น แบ่งไม่ได้นะคะ การแบ่งไม่ได้หรือแบ่งได้กลุ่มละศูนย์ชิ้นนั่นเองค่ะ จึงต้องเขียนศูนย์ไว้ที่หลักสิบ สามสิบเจ็ด คูณศูนย์ในหลักสิบนะคะ จึงได้ศูนย์ มีอยู่ สามสิบ ไม่ได้ใช้เลย จึงยังเหลือ สามสิบ ค่ะ จากนั้นนำ สามสิบ ที่อยู่ในหลักสิบ กระจายค่าไปรวมกันในหลักหน่วย สามสิบ ในหลักสิบ กระจายค่าไปยังหลักหน่วยจึงได้ สามร้อย นะคะ คราวนี้เรามีอยู่ สามร้อย แล้วค่ะ สามร้อย หน่วยจะแบ่งออกเป็น สามสิบเจ็ด กอง กองละเท่าๆกัน แบ่งได้แล้วนะคะ แบ่งได้เป็นกองละ แปด ค่ะ กองละ แปด หน่วย สามสิบเจ็ด กอง ใช้ไป สองร้อยเก้าสิบหก หน่วยนั่นเองค่ะ มีอยู่ สามร้อย ใช้ไป สองร้อยเก้าสิบหก จึงเหลืออยู่ สี่ หน่วย สี่พัน หารด้วย สามสิบเจ็ด จึงได้ หนึ่งร้อยแปด เศษ สี่ นะคะ เราสามารถตรวจสอบคำตอบได้โดยนำตัวหารคือ สามสิบเจ็ด คูณเข้ากับผลหารที่หาได้คือ หนึ่งร้อยแปด แล้วบวกด้วย สี่ ได้ สี่พัน พอดีเลยค่ะ แสดงว่าการหาผลหารของเรานั้นถูกต้อง สี่พัน หารด้วย สามสิบเจ็ด จะได้ หนึ่งร้อยแปด เศษสี่นะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าใครมีหนังสือเรียนนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสามสิบหก ค่ะ เราจะไปฝึกทำแบบฝึกหัดกันในข้อหนึ่งแล้วก็ข้อสองนะคะ ส่วนใครไม่มีหนังสือเรียนอยู่กับตัวไม่เป็นอะไรนะคะ เด็กๆเตรียมกระดาษแล้วก็ดินสอค่ะ เรามาทำไปพร้อมๆกันได้ค่ะ เราไปดูกันที่ข้อหนึ่งในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบหก กันเลยนะคะ ประโยคสัญลักษณ์คือ สี่พันแปดร้อยยี่สิบหก หารด้วย สิบเก้า จะได้เท่ากับจำนวนใด อย่าลืมนะคะ สิบเก้า นี้ถ้าเรามองว่า สิบเก้า เป็นจำนวนกลุ่ม นั่นหมายความว่าเรากำลังหาสมาชิกในกลุ่มนะคะ แต่ถ้า สิบเก้า เป็นจำนวนสมาชิกในกลุ่ม นั่นหมายความว่าเรากำลังหาว่าเราจะหาได้ทั้งหมดกี่กลุ่มค่ะ ไปดูการตั้งหารกันเลยนะคะ การหารยาวทำได้โดยเขียนตัวตั้งไว้ในเครื่องหมายหาร หารด้วยเขียนตัวหารไว้ด้านหน้าเครื่องหมายหารแบบนี้นะคะ สิบเก้า จะไปหาร สี่ ในหลักพันหารไม่ได้นะคะ จึงกระจายค่าไปรวมกับ แปด ในหลักร้อย หาได้ สอง ครั้งค่ะ ได้เท่ากับ สามสิบแปด นะคะ สามสิบแปด ที่อยู่ในหลักร้อยค่ะ มีอยู่ สี่สิบแปด ใช้ไป สามสิบแปด ก็ยังเหลืออยู่อีก สิบ นะคะ สิบ นี้อยู่ในหลักร้อยนะคะ ต่อไปเราจะกระจายค่า สิบ ในหลักร้อยค่ะ ไปรวมกับ สอง ที่อยู่ในหลักสิบ จึงกลายเป็น หนึ่งร้อยสอง ในหลักสิบนะคะ เราจะแบ่ง หนึ่งร้อยสอง ออกเป็น สิบเก้า กลุ่มจะได้กลุ่มละ ห้า ค่ะ กลุ่มละ ห้า ใช้ไปทั้งหมด เก้าสิบห้า นะคะ มีอยู่ หนึ่งร้อยสอง ใช้ไป เก้าสิบห้า จึงยังเหลืออยู่ เจ็ด ค่ะ เจ็ด ในที่นี้อยู่ในหลักสิบนะคะ ต่อไปเรานำ เจ็ด ในหลักสิบนี้ค่ะ กระจายค่าไปรวมกับ หก ที่อยู่ในหลักหน่วย จึงได้ว่า เจ็ดสิบหก หน่วยนะคะ เจ็ดสิบหก หน่วย เราจะแบ่งออกเป็นกลุ่มละ ออกเป็น สิบเก้า กลุ่มนะคะ กลุ่มละเท่าๆกัน แบ่งได้ไหมคะ แบ่งได้นะคะ ก็คือได้กลุ่มละ สี่ ค่ะ กลุ่มละ สี่ สิบเก้า กลุ่มนะคะ ใช้ไปทั้งสิ้น เจ็ดสิบหก หน่วยพอดีเลยค่ะ มีอยู่ เจ็ดสิบหก ใช้ไป เจ็ดสิบหก ไม่เหลือเลย หรือว่าเหลือเศษศูนย์นั่นเองนะคะ ข้อนี้จึงได้ สี่พันแปดร้อยยี่สิบหก นะคะ หาร สิบเก้า ได้ สองร้อยห้าสิบสี่ เศษศูนย์ค่ะ เราลองไปดูนะคะ ถ้าเราตรวจสอบคำตอบด้วยการนำ สิบเก้า คูณกับ สองร้อยห้า ห้าสิบสี่ เด็กๆสามารถที่จะตั้งคูณก็ได้นะคะ หรือถ้าเด็กๆมีเครื่องคิดเลข ก็อาจจะใช้เครื่องคิดเลขนะคะ ในการตรวจสอบคำตอบก็ได้ค่ะ ได้ผลคูณว่า สี่พันแปดร้อยยี่สิบหก ซึ่งเท่ากับตัวตั้งในการหารของเราพอดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นผลหาร สองร้อยห้าสิบสี่ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องของโจทย์ข้อนี้ค่ะ แบบฝึกหัดข้อต่อไปของเรานะคะ ตัวตั้งของเราคือ แปดพันเก้าร้อยสามสิบ ค่ะ หารด้วย ห้าสิบเจ็ด อย่าลืมนะคะ อาจจะมีสองความหมายก็ได้ ถ้าเกิดว่า ห้าสิบเจ็ด นะคะ เป็นจำนวนกลุ่ม นั่นหมายความว่าเรากำลังจะหาจำนวนสมาชิกในกลุ่มค่ะ แต่ถ้า ห้าสิบเจ็ด เป็นสมาชิกในกลุ่มนะคะ นั่นหมายความว่าเรากำลังจะหาว่าเราจะแบ่งออกได้เป็นกลุ่มละ ห้าสิบเจ็ด เท่าๆกันเนี่ย แบ่งได้กี่กลุ่มนะคะ ถ้าเราตั้งหารค่ะ เราจะเขียนตัวตั้งไว้ด้านในเครื่องหมายหาร เขียนตัวหารไว้ด้านหน้านะคะ ห้าสิบเจ็ด หาร แปดพัน หารไม่ได้นะคะ มี แปด อยู่ในหลักพัน จะแบ่งออกเป็น ห้าสิบเจ็ด กองนั้น แบ่งไม่ได้ เราจึงต้องนำ แปด ในหลักพันนะคะ กระจายค่าไป รวมกับ เก้า ที่อยู่ในหลักร้อยค่ะ ได้ว่า แปดสิบเก้า ร้อยนะคะ มี แปดสิบเก้า ร้อยละ จะแบ่งออกเป็น ห้าสิบเจ็ด กองแบ่งได้แล้วค่ะ แบ่งออกได้กองละ หนึ่งร้อย เท่านั้นนะคะ หนึ่งร้อย ห้าสิบเจ็ด กองนะคะ ก็คือใช้ไป ห้าสิบเจ็ด ค่ะ ในหลักร้อย มีอยู่ แปดสิบเก้า ใช้ไป ห้าสิบเจ็ด นะคะ ก็เหลืออยู่ สามสิบสอง ค่ะ สามสิบสอง ในหลักร้อยกระจายค่าไปในหลักสิบนะคะ ไปรวมกับ สาม ที่อยู่ในหลักสิบค่ะ จึงได้ สามร้อยยี่สิบสาม นะคะ สามร้อยยี่สิบสาม สิบ นี้ เราอยากจะแบ่งเขาออกเป็น ห้าสิบเจ็ด กองค่ะ กองละเท่าๆกันนะคะ แบ่งได้ กองละ ห้าสิบ นะคะ กองละ ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด กองค่ะ ใช้ไป สองร้อยแปดสิบห้า สิบ ค่ะ มีอยู่ สามร้อยยี่สิบสาม ใช้ไป สองร้อยแปดสิบห้า จึงเหลืออยู่ สามสิบแปด สิบ นะคะ สามสิบแปด ในหลักสิบ กระจายค่าไปรวมกับ ศูนย์ ที่อยู่ในหลักหน่วยค่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย ก็ได้ สามร้อยแปดสิบ นั่นเองนะคะ มีอยู่ สามร้อยแปดสิบ หน่วย อยากจะแบ่งออกเป็น ห้าสิบเจ็ด กองค่ะ กองละเท่าๆกันแบ่งได้นะคะ แบ่งได้เป็นกองละ หก หน่วยด้วยกันค่ะ กองละ หก หน่วย ห้าสิบเจ็ด กองนั้นนะคะ ใช้ไป ส สามร้อยสี่สิบสอง หน่วยค่ะ สามร้อยสี่สิบสอง หน่วย จากที่มีอยู่ สามร้อยแปดสิบ หน่วยจึงยังใช้ไม่หมดนะคะ ข้อนี้ก็เลยจึงยังเหลือเศษอยู่ สามสิบแปด ค่ะ ซึ่งตัวเศษของเรานะคะ น้อยกว่าตัวหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยเศษข้อนี้จึงเป็นไปได้นะคะ แต่เราสามารถตรวจสอบได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราเนี่ยคำนวณถูกต้องหรือเปล่านะคะ ด้วยการวิธีการตรวจสอบนั่นเองค่ะ ตัวเลขค่อนข้างเยอะนะคะ เด็กๆจะตั้งคูณเนี่ยครูก็ขอชมเลยค่ะว่าเด็กๆขยันมาก แต่หากว่าเด็กๆไม่สะดวกตั้งคูณ หรือว่ามีเครื่องคิดเลข หรือต้องการจะประหยัดเวลานะคะ นักเรียนหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็สามารถใช้เครื่องคิดเลขในการตรวจสอบได้ดังนี้ค่ะ นำ ห้าสิบเจ็ด นะคะ คูณเข้ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ได้ผลคูณเท่าไหร่แล้ว บวกด้วยเศษ สามสิบแปด ค่ะ ถ้าบวกออกมาแล้วได้ แปดพันเก้าร้อยสามสิบ เหมือนกับตัวตั้ง แสดงว่าเราทำการหารได้ถูกต้องนะคะ ห้าสิบเจ็ด คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บวก สามสิบแปด ได้ แปดพันเก้าร้อยสามสิบ พอดีเลยค่ะ แสดงว่าเราทำการหารได้ถูกต้องนะคะ เด็กๆทำงานกับครูมาหลายข้อแล้ว เดี๋ยวต่อไปเด็กๆก็ลองทำด้วยตัวเองบ้างนะคะ เปิดเล่มหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ทำในแบบฝึกหัด ทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆสามารถติดตามการเฉลยนะคะ ได้จากไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ต้องดาวน์โหลดมาอีกทีนึงนะคะ แบบฝึกหัดที่เด็กๆสามารถทำได้กับบทเรียนในวันนี้คือ แบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่งหนึ่ง ในหน้า หกสิบเอ็ด ค่ะ ข้อ หนึ่งถึงสาม นะคะ ทำเสร็จแล้วก็ค่อยดาวน์โหลดเฉลยมานะคะ หรืออาจจะตรวจสอบคำตอบด้วยตัวเองก็ได้ค่ะ สรุปบทเรียนของเราในวันนี้นะคะ การหารที่ตัวหารมีสองหลักด้วยการหารยาว ทำได้โดยเริ่มหารจากหลักทางซ้ายสุดก่อนตามลำดับ จนได้เศษน้อยกว่าตัวหาร ซึ่งสามารถตรวจสอบคำตอบ โดยนำตัวหารคูณกับผลหาร จากนั้นนำมารวมกับเศษ จะได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้ง